สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมมันม่วงมะพร้าวอ่อนนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีมันม่วง เกลือ น้ำตาลทราย น้ำกะทิ เนื้อมะพร้าวอ่อน แป้งมันและแป้งข้าวเจ้านะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะนำมันม่วงลงมานึ่งค่ะ นึ่งจนมันม่วงเปื่อยนะคะ มันม่วงที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ บดมันม่วงให้ละเอียดนะคะ มันม่วงที่ใช้ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า กรัมนะคะ ใส่แป้งมันลงไป สามร้อย กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำตาล หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อน สองร้อยสามสิบห้า กรัมค่ะ แต่เราจะแบ่งไว้แต่งหน้าด้วยนะคะ ไม่ต้องใส่ลงไปหมดค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไป สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จนน้ำตาลและเกลือละลายค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็แต่งหน้าด้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ ถ้าใครชอบใส่เยอะๆก็ใส่เยอะๆลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำมานึ่งค่ะ นึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ วิธีเช็คนะคะว่าขนมที่เรานึ่งสุกหรือยังนะคะ ให้ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่ติดไม้ขึ้นมาแสดงว่าสุกแล้วนะคะ ขนมที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ เราจะพักขนมไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะแกะออกจากถ้วยค่ะ ถ้าเราแกะในขณะที่ขนมยังร้อนนะคะ จะทำให้ขนมติดภาชนะได้ค่ะ ขนมมันม่วงมะพร้าวอ่อนเสร็จแล้วนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ